ตุย ตุย ตุยก่อน
Tolong aku!
ไป ก็
Tolong!
สวัสดีคนบนเครื่องด้วยนะครับ
Tanah tumpahnya padiku.
สวัสดีครับ มีคนไทยไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยมีคนไทยเว้ยมีมีลงไหน
มีครับเยอะเลยครับ
น่ารักจังเลยจ้ะ
ครับ
น่ารักจังเลยจ้ะ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงไม่ได้น่ารักจัง <laughs> น่ารักจังน่ารักจัง
พี่โดมปกรณ์ลำ
銃をください。
ไหนอะตรงไหน
銃をください。
Marked a location.
มีตัวเหรอ
Marked a location.
ออกฝั่งนู้นมันออกไปแล้ว
กระตุกมีตัวมีตัว
ผมยิงรัดมันอ่ะ
ลงข้างหน้าใช่ไหม
มันน่ายิงเลย มันตกใจอ่ะ
มันออกแล้วเหรอ
อ๋อยิงฟูครับ
น่าจะออกไปเลย จริงๆมันเข้าไปนี่แล้ว มันบ้านบ่อยจังวะ
โอ้ยสวยเลย งานนี้อะ งานนี้มีเฮีย มา เอ้า
อืมอ่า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  งานนี้มีอะไรมีอะไร เฮ้เฮ้เฮ้
หึอะไรพี่
ฮะ
งานนี้มีอะไรมีเฮเหรอ
มีหูตึงมีหูอื้อไง ได้ยินเสียงไหมล่ะ
อืม พอได้ไหมพี่
<laughs> จะไปทำอะไร
I got supplies.
จะไปทำอะไร
ขอ ขอไปทิ้ง
จะไปทิ้งใช่ไหม
มีคูณสามอะใครเอาปะ
เยอะอยู่ครับคูณสามนี่
I got supplies.
นี่ก็มีครับ
กระเป๋าสามครับมีไหม
I got supplies.
อยู่นี่ก็มีครับ
อืมอืม
ไปหาซื้อของครับ มีตังค์ยี่สิบ
มีปืนแล้วบ้างโอ้มีคายแล้วอ่ะพี่
อืม
มีใครต้องการคาบ้าง
น่าจะไม่มีมั้งเกมนี้
อืม
I got supplies.
อะไรตุ้มปะ
Tu dia bahang. Barang baik. Barang baik.
<laughs> ของประเทศอะไรน้องเบส
ไม่รู้เหมือนกันไม่ตายเลย
ฮะ
สละตุ้มปะ
Tanah tumpahnya padiku. Masuk!
แลกเอาเลยแลกเอาเอาไอ้
Okay.
ไอ้อะไรนะเรียกว่า ไอ้ที่เป็นสีฟ้า อัญมณี
เขาไปกันหมดแล้วโดมไป ออกทางมิดกันแล้ว
เขาก็ยิงได้กับสิบตัวแล้วนะ
เป่าสามพี่ เป่าสาม
ไป
ซื้อเอาซะเลย
ดูท่าแล้วจะวิ่งไม่ขึ้นรถกับเรา
ไปหา
<coughs> ไปไปหาตี้ไป
ไปหาที่มันตกกันไหมอ่ะ
ใช่ใช่มันชุบกันตรงไหนอะ
ไป อืม เห็นแล้ว
อ๋อตรงนี้ไปไปไป
ไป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 
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถครับ ฮัลโหล ฮัลโหลบีบีขึ้นรถ
นี่
No.
ไปลุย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 นั่นไงข้างหน้าโดม
Watch out!
จอดจอดนี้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 
จอดตรงนี้พี่
โอเค เราทีมงานสายลุย ไหนวะ
ไหนวะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เอายิงมาจากทางไหนวะเจ็บ โดมถึงแล้วตัวถึงตัวแล้ว
เฮ้ย
อ๋อบนเขาบนเขา เหมือนรอยเท้าขึ้นอยู่นะบนบ้านมีปะมีคนปะบนบ้าน
ไม่มี
Watch out! Watch out! Watch out!
มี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 บนบ้านมีบนบ้านมี
Thank you. Thank you. Watch out!
บนบ้านมี
เอาไอ้ตัวบนบ้านก่อนไหมอะ
จัดเลย
ปาไปบนหลัง
มันลงแล้ว
สวย
อ๋อ ชี้หายแล้ว ปืน
ฝั่งไหนน้องเบส
อะละตุ้มปะ
โอ้โหหลายปืนที่ไหน
Watch out! Watch out!
อุลาต
ไอ้บนบ้านนี่
Watch out!
ู
ปืนไม่ได้อัพอ่ะ มีแต่คาไปเก็บคากันมา
Help! Help!
เอ้
โอ้โห
ย
Thank you. Thank you.
ตุลาตู
ไอ้บนนี้บน
Marked a location.
เอามันน็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอดอม
ไอ้ผมนึกว่า ไม่ไม่มันทุบไปแล้วระเบิดมาตรงมุมนี่มุม
Watch out! Watch out! Marked a location.
อ้าวไฟไหม้นั่นน่ะ
ไฟไหม้
ร้อน
ไฟไหม้มันลงไหนอะดอม
โอ้โห
อ๋อยังตัวนึง
มันวิ่งลงมาแล้ว
Watch out!
ตรงนี้พี่ตรงหิน
Watch out!
ตรงหิน
แล้วก็แล้วก็ดึงผมเมื่อกี้
<laughs>
โลกคนนี้ โอเคสวย
โอ้โหโดนนิดเดียว มันไปเดินกันพี่
ล้ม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 
Thank you. Thank you.
สวย
Marked a location.
มันมาแล้วมันมาแล้วมันรู้พี่เข้าบ้านก่อน คิดกำแพง
ฝั่งไหนว่าเหมือนได้เหมือนได้ยินเสียงรอยเท้าอ๋อนี่ ตุโลตู
โอ้โห
หมดนี่
หมูแดง
<laughs> อ้าว อะไรนะครับเธอเธอ
หมด
หมูแดง
สวัสดีครับสวัสดีครับน้ำเองครับน้ำเองครับคนที่คุยบนคุยด้วยคุยด้วยกันบนเครื่องไงครับ
หมูแดงยิมเรา อ๋อโอเคค่ะ
คุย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 บน
Watch out!
ยังไม่ไปอ่ะครับ
ป่ะ
<laughs> โอเคค่ะครับผม หนูแดงครับผมหนูแดง เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
ใช่
กำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้น น็อกป่ะไอตัวนี้น็อกป่ะ ตายเลย
Watch out!
ตรงนี้
ไอตัวข้างล่างตัวข้างล่างตัวข้างล่างโดมตัวข้างล่าง
ตรงนี้ ตัวมาตัวมาตัวมา
Watch out!
ฝั่งนี้โดม
Help!
เฮ้ย
Watch out!
โอ้
Help!
โอ้โหไม่ทันมัน โอ้มันมีโล่เยอะซะเหลือเกิน
ลุมมันก่อนลุมมันก่อน ลุมมันก่อนลุมมันก่อนเข้าไปก่อน ช่วยกันช่วยกันช่วยช่วยกัน
โยนระเบิด
โอ้โหโต
โตโลโต
โอ้โห
Tolong aku! Tolong!
ขอยาหน่อยครับขอยาหน่อย
โตโลโต
Thank you. Thank you.
ครับ
Thank you. Thank you.
เราไปปล้นยากัน โอ้มันมีที่อัพเลยอ่ะปืนอ่ะ
ไม่มียาเลยหมดแล้ว
เอาไหมเอาไหมมีอยู่เจ็ดก้อน
ต้องปืน อัพอ่ะ
มาเอาตรงนี้เลย
มันมีโล่หรือเปล่าวะเนี่ยเมื่อกี้แพ้นะแพ้ไม่มีโล่
มาเอาตรงนี้
มันมีโล่ตั้งสองสามอันอะ
ตรงนี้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 
ไม่มียาไม่มียา
I got
โตโลโต
ไปเถอะ
supplies.
ยาไม่มียาไม่มีไปเก็บเข้า
เอาวงก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราตายนะ ตายวงนะ เสียชื่อหมดเลยนะ
ไม่ได้ skill เลย มาเกิดมาเพื่อตายโดยเฉพาะเลย
<laughs>
แค่หก
ไม่มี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 ฝั่งนี้
This way to the play zone.
จะไปซื้อยาก่อนมีอยู่ห้าเหรียญ
มีอยู่ร้อยห้าสิบ
ไอ้ยา
ปาดโอ้แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันซื้อโล่ซื้อโล่ให้สักสองสัก ซื้อโล่ให้สามอัน
เอาตังค์ไปเลย
เอาตังค์ไปเลย <laughs> อยากได้เยอะขนาดนั้นเอาตังค์ไปเลยใช่ไหมอ๋อ
โอเค มีใครอยากได้อะไรอีกไหม
เฮ้ยอยู่หน้าผม โอ้
ไม่ติดตึกของนะผมจะยิงหมดเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ย
น็อกไปแล้วเหรอ เรียบร้อยน็อกแล้ว
โอ้โหตู้กี่ตัวเนี่ย
ล้าง
มีอีกเหรอ เอายิงโล่น้องเบส <laughs> ยิงโล่โดม
มายิงโลก
พี่เป็นไส้ศึกแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
น็อกน็อก น็อกน็อก
ระเบิดนะ
ไม่มีโอ้อ๋อลืมไปว่ามีเกาะเลย
จะโมกใครนะ โอ้ลุมระยำมันเลยเหรอ
ผมเอ้ย
มีตัวลงมา
โอ้โห
Help! Watch out!
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ไม้ follow หน่อย follow
ไม่มีโล่ครับอ๋อนี่ไงโล่มาแล้ว โดมขอโล่อีกลูกได้ไหมโล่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 หมดยัง
ยังนะ มันมันยังไม่ได้ยิงอย่าเพิ่งเปิด
โอเคโอเค
Thank you, thank you.
โอ้โหตู
โยน ห้องน้ำ
Watch out!
ดึงกันอยู่ ดึงกันอยู่ตรงห้า
<laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ไปแล้วนะ
บนเนี้ย หมด <laughs>
หมดตี้
อะไร
เราเล่นเหมือน
โอนไหมเล่าไปรุ่น
เราเล่นเหมือนเก็บแรงเลยอ่ะ <laughs> ถล่มอย่างเดียว
โอนไหมเล่าไปรุ่นโอนไหมเล่าไป
มันไม่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนพี่ไม่เหมือน
อ๋อเหรอ
ไม่เหมือนเลย
อ๋อ เก็บแรงคือพวกเราใช่ไหมที่ตาย
เอา
ไม่นะ
อ้าว
เจ็บเลย
เอาไอตัวเดิมเลย
ใครแห้วอ่ะ
ไอสาม
อืม
We are number one.